มีมาตรฐานไหมครับหลวงตาว่าเราต้องสวดมนต์เป็นกี่ปีถึงจะเริ่มเข้าที่เข้าทางหรือจะเริ่ม
ไม่มี ไม่มีมาตรฐานอยู่ที่ตัวเอง
ครับ
ทุกคนนะทำงานจะทำงานจะสวดมนต์จะทำอะไรในโลกเนี่ย ทำไปนานๆไม่มีความรู้สึกไม่มีหรอก
อืม
รู้สึกด้วยว่าตัวเองไปขั้นไหนขั้นไหน
ครับ
รู้ฮะ
อ๋อ
เหมือนกับเองกินข้าวอ่ะเองกินไปเรื่อยๆเองจะรู้ไม่จะอิ่มเมื่อไหร่รู้ มันก็คล้ายๆกันนะท่านบอก
ครับ
ไปโกหกใครได้ยังไงเล่า โกหกไม่ได้หรอก ตัวเองได้ขนาดไหนก็รู้
ครับ
จะไปหลอกคนไม่ได้
อืม
จริงๆจะไปหลอกลูกศิษย์หลวงปู่ไม่ได้นะจริงๆแล้ว แต่เขาไม่ว่าอะไรหรอก
อืม การอธิษฐานเนี่ยฮะหลวงตา ทุกคนจำเป็นต้องอธิษฐาน หรืออธิษฐานตอนไหนนะฮะหลวงตาเวลาสวดมนต์เนี่ย
ตื่นนอนกับอธิษฐานแล้วล่ะ
ครับ
ลุกขึ้นมากราบพระถวายชีวิตอธิษฐานแล้ว ถ้าวันไหนหวยออกก็ขอให้ถูกหวยนะคะหลวงปู่ อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานวันนี้ หนูต้องโดนแน่ๆนะ
อธิษฐานกับ
เฉียดมาหลายงวดไง
อธิษฐานกับขอมันมี
ไม่เหมือนกันครับ
ข้อแตกต่างกันตรงไหนฮะ
ตกแตกต่างตรงสัจจะและอธิษฐาน หลวงปู่ขอสตังค์ กับหลวงปู่หนูขอตั้งสัจจะและอธิษฐานต่อหน้าหลวงปู่เนี่ย
อ่า
หนูจะทำนี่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 
จริงจังและมั่นคง
ใช่
อืม
มันก็ได้สัจจะและอธิษฐานไง
ครับ
จริงจังแล้วมั่นคงนะยังว่านะ เอาแบบไหนอ่ะ
เราขอส เราขอสตังค์หลวงปู่ได้ใช่ไหม
ได้ฮะ
แล้วหลวงปู่จะพิจารณาอย่างไรว่าจะให้ดีไม่ให้ดี
ท่านจะให้ไม่ให้มันอยู่ที่เรา
อืม
ท่านรู้จักเรานะรู้จักทุกคน
ครับ
แต่เราไม่รู้จักท่านหรอก
โอ้
ถ้าเรารู้จักท่านเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยฮะ
ครับ เวลาสวดมนต์นะครับหลวงตาทำไมสวดไปสักพักหนึ่งมันจะหนักที่มือเนี่ย หนักที่มือหนักที่มือหนักที่แขนอย่างเงี้ยเวลาที่สวดมนต์ไปสักพักหนึ่งนะ
ฮะ อืมมันเป็นกรรม มันเป็นกรรมนะ กรรมที่มืออาจจะไปต่อยใครหรืออะไรอะไรพวกนี้
นะฮะ
กับในสิ่งไม่ดี ประมาณนั้นแหละ หนักที่มือนี่นะ
แต่ถ้าเหมือนเป็นความรู้สึกก็มีอะไรมาเกาะล่ะ
ประมาณนั่นแหละ
อ๋อ
วิญญาณ เกี่ยวกับมือ
อ๋อ
ถ้าหลังเนี่ยเกี่ยวกับ วิญญาณที่มาขอบุญมาเอาบุญ
โอ้
นวงนวงหนักนวง
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อืม
สักพักก็หายทุก
อ่าใช่ฮะ และไปบางที่ฮะพอเข้าไปปุ๊บปวดหัวไงฮะ
มันก็ พลังงานที่ไม่ดีอะ
อ๋อ
ทำให้หัวปวดปวดหัวเนี่ย
ครับ
ต้องต้องแผ่ไปก่อนถ้าจะไปไหนอะ
อืม
จับหลวงปู่นึกถึงท่าน กำลังจะแผ่ไป
ครับ
ภพภูมิแถวนั้นวิญญาณ
เราใช้แบบนี้กับการทำงานได้ไหมฮะเช่นว่าวันนี้เราจะไปหาลูกค้าคนนี้
ถูกต้องเลย แผ่ไปก่อนเลย
แผ่ไปที่
แผ่ไปที่วิญญาณเกี่ยวข้องกับเขานั่นแหละ ที่ทำงานที่ที่ธุรกิจเขาอยู่นะ
อ๋อ ครับ
คุณได้บุญกับฉันนะได้บุญกับเนี่ย วิญญาณเขารู้นะ
อืม
วิญญาณเนี่ยมันบังคับไอ้คนนั้นได้ ยิ่งไอ้คนนั้นนับถือวิญญาณ ดวงใดดวงหนึ่งเออขึ้นในครึ่งหนึ่งยิ่งยิ่งสบายเลย
พอถึงเวลาไปติดต่อจริงๆมันจะง่าย
ใช่ไปติดต่อกับไอ้คนนู้นเลย
โอ้โห
ที่ไอ้คนมันนับถือนั่นแหละ
<laughs> เล่นเส้นนะ
คือวิญญาณที่มันนับถือนั่นแหละ
โอ้
มันรู้จักเราไงวิญญาณน่ะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
มันบังคับได้เพราะไอ้นั้นมันนับถือ
ครับ
มันเป็นสายใหญ่นะ
อื
จากล้านอาจจะสิบล้านก็ได้
ม โอ้โห ครับ
ท่าน ท่านท่านอธิบายพอสวดมนต์ อย่างจากพุทธมนต์ แล้วเราก็จะค่อยๆฉลาดขึ้น ไม่ใช่ยิ่งสวดนานนี่ยิ่งฉลาดลงนะไม่ใช่
อืม
เอ๊ะ สวดมนต์ตั้งนานเนี่ยขออะไรกับหลวงปู่ไม่ได้สักทีเนี่ย แสดงว่าฉลาดลงแล้วล่ะ ต้องพิจารณาไม่ใช่หลวงปู่ละ
ครับ
โตกูต่างหากแล้ว ผิดพลาดในชีวิตอะไรหรือเปล่า
<laughs> อ๋อครับ ถ้าหากมีคนถามเราเรื่องการห้อยพระเนี่ยว่าทำไมต้องห้อยพระหรือห้อยทำไมตั้งหลายองค์เนี่ย
เอาชอบไง มีความชอบ แต่ไอ้ที่หลายองค์น่ะไม่มีใครเลยมีหลวงปู่ มีรูปหลวงปู่มีจักรพรรดิ
ครับ
ก็มีมีอันเดียวนั่นแหละ หลวงปู่เป็นหลักนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
แต่ก็หลายองค์อ่ะ
อืม สบายใจฮะ
ใช่โอ้โหบางคนเนี่ยเป็นสิบเลย
อืมเขาจะว่าเราติดวัตถุไหมเรานะ
ใครจะว่าเราไม่สนหรอก <coughs> ก็บอกเขาดีดีกว่าไปติด ไอ้ที่ไม่ดีอ่ะ
เมื่อก่อนก็ห้อยแขวนสร้อยอะไรที่เป็นแฟชั่นเนี่ยฮะ
ใช่
อืม
ไปห้อย อะไรตุ๊กตุนตุ๊กตาไม่มีประโยชน์อะไร
<laughs>
ไม่ห้อยพระไม่ดีกว่าเลยฮะ
อ๋อ อ่า ทำไมสวดมนต์ต้องกำพระฮะ
เอาพลังงานจากพระมา เอามาหลาย หลายคลื่นหน่อย จากใจจากตาจากพระ
ถ้าเราห้อยเฉยๆไม่กำพลังงานที่พระจะไม่มาที่เราเหรอ
ไม่มา
อ๋อ
พระก็สว่างอยู่ ถ้าเรานึกถึงเมื่อไหร่นะ จิตกับพระก็เป็นเนื้อเดียวกันมันก็สว่างนะถูก
อ๋อ
เคยฝึกนะสมัยก่อนนะคนที่เขาเห็นเนี่ย
ครับ
สัมผัสได้เนี่ย เขาเขาก็จะทดลองดูว่ากำพระเนี่ย เวลานึกถึงพระกับไม่นึกเนี่ยมันเป็นยังไงก็อย่างอธิบายนี่แหละ
อืม ครับ
พอเราไม่นึกเนี่ย พระก็คือพระก็อยู่ในคอเราอะ
ครับ
ท่านก็สว่างอะจะสว่างครอบเราหมดแล้ว
อ่า
ถ้าเป็นพระหลวงปู่หรือจักรพรรดิมันไปไกลไง
ครับ
แต่ถ้าจิตเรานึกถึงพระอีกอะ บุญที่เราสร้างในอดีต มันก็เพิ่มมาอีกอะตุ
อ๋อ
ลองคิดดูว่ามันสว่างแบบไหนเอา
ครับ
มันเป็นเนื้อเดียวกันเลยอะ พอเรานึกเนี่ย พอเรากำเนี่ย
ครับ อืม ก็คือเรานึกถึงอะไรสิ่งนั้นก็มาที่เรา
ถูกต้องนะ
เหมือนเรานั่งเฉยๆกับเรานั่งแล้วนึกถึงหลวงปู่
เอาหลวงปู่ก็มาไง เรานั่งเฉยๆไม่มีใครมา
<laughs> ความคิดไม่ดีมาอีก
ถ้าคิดไม่ดีคนไม่ดีก็มาไง
โอ้โห
เหมือนกับคนที่โกรธกันเนี่ย
อืม
เขาก็พิจารณา ความไม่ดีอ่ะ
ครับ
ไปแก้ไขในสิ่งที่ไม่ดีไง
อืม
นึกออกไหม
ฮะ
เออนั่นแหละ
พอยิ่งเราคิดถึงแต่คนที่ทำให้เราโกรธมันก็ยิ่งเพิ่มตัวนั้นขึ้นไปอีก
มันก็ต้องคิดว่ากูจะทำไง แกล้งมันหรือทำมันอันตรายมันเนี่ย
อ๋อ
จะทำยังไง
อ๋อ
ยาวไหม
โอ้โหจิตเราก็ไปหมกมุ่นกับการแก้แค้นอีก
ถูก ยกเว้นต้องกลับมาให้เร็วท่านบอก
ครับ
เดี๋ยวมันไปยาวไปโลกมันยาวจะดีไม่ดีมันก็ยาวท่านบอก
อืม
ถ้ามาสวดมนต์เนี่ยมันก็ยาวเหมือนกันน่ะแต่มันยาวหลายภพชาติ
ครับ คือเราสามารถให้อภัยคนที่ทำไม่ดีกับเราได้ไวหรือง่ายขนาดนั้นเลยฮะ
ง่ายเลยฮะ เราไม่นึกเลย
ลืมไปเลยฮะไม่นึกถึงเลยฮะ
เราไม่นึกเลยเพราะเรารู้แล้ว
อืม
ถ้าเขาไม่รู้ไง
ครับ
ถ้าเขารู้เขาจะทำเนอะ
อ๋อ อืม
มันไม่ได้ยากอะไรนะตุมันไม่ได้ง่าย อยากให้คนรักมัน ง่ายๆไม่ยากหรอก
ครับ
อยู่กับตัวเองเนี่ย เขาเห็นก็ รู้สึกดีแล้วล่ะ อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่เนี่ย
ครับ
อย่างตู้นี่อยู่สักอายุเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย โพดังยิ่งกว่าหลวงตาอีกฮะ
โอ้โห
อ้าวจริงๆถ้าอยู่ได้นะ
มันอยู่ได้
วนเวียนวนเวียนแถวเนี้ย อ้าวก็ถูกแล้วไงถ้าอยู่ได้ไง ถ้าอยู่สักปีสองปีก็เริ่มเคยชินแล้วเนี่ย
ครับ
พอชินแล้วเนี่ยมันก็ทำเองแล้วไง
ครับ
เราใครเห็นไปไหนเนี่ย ไม่มีใครรักเป็นไปไม่ได้หรอก มีคนเกลียดเมียแต่น้อย
ครับ
แต่ความอิจฉาที่น้อยมากเลยฮะ นอกนั้น โหลุมเราคนเดียวลองคิดดูนะเป็นโกฏอะ ไหนจะวิญญาณไหนจะมนุษย์เดียว ความสว่างขนาดไหนเอา
ครับ
เนี่ยบอกตามความจริงนะเนี่ย ไม่ได้ปิดบังเลยหลวงพ่อท่านบอกว่าธรรมะ พูดไปตามความเป็นจริงเลยจะไปปิดบัง
ครับ
ถ้าทำได้ก็โอเคแล้ว
อืม
มันไม่ได้ชาติเดียวด้วยเอา
ที่เราทำลงทุนทำชาตินี้
ถูกต้องเลย มันเป็นหลายอสงไขยโน่นนะ หลายกลับข้างหน้าโน่นนะ
ครับ
ทนเอาหน่อยกันแล้วกัน ทนยิ้มยิ้มเอาไปไหนก็ยิ้มยิ้ม
อ๋อ
สวดมนต์ไปยิ้มไป
ครับ
ทนไหวไหม ถ้าทำได้ก็โอเคแล้ว ท่านก็จะเป็นผู้มีประโยชน์นะ ใช่ไหมผู้มีประโยชน์ก็นั่งอยู่ข้างหลัง
ครับ
เขาไปไหนเขาเพราะเป็นผู้มีประโยชน์
ครับ เพราะถ้าเรายังพวกเราถ้าเกิดเรายังรักตัวเองกันไม่ได้เนี่ยแล้วใครจะมารักเราถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องเลย
ตัวเราเองเรายังรักตัวเองไม่ได้เลยนะฮะ
ใครจะมารักเรานะ
อืม
ตอนนั้นรักเรา อย่าไปรักคนอื่น
อ่า
เดี๋ยวมันมารักเราเอง
โอ้โห เหมือนจะงงแต่ก็ไม่งงเท่าไหร่
ไม่ไม่งงหรอกโธ่
วันนี้คำคมเยอะอยู่นะ
ก็วันนี้วันอะไรอ่ะ
อ่า
วันนี้วันอะไรหัวใจจะต้องมีวัน มันเป็นวัน
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่วันนะฮะ
ใช่มันแล้ว มันแล้วแต่ขึ้น
แล้วแต่ขึ้น อืมขึ้นมาจากไหนฮะ
มาจากโลกเนี่ยแต่ที่ท่านทิ้งไว้นี่นะมาจากหลวงปู่
วันนี้ขึ้นดีขึ้นชัดนะฮะ
ใช่ถูก
คืนขาดตอนมานะฮะ
อายุมากโตไม่อายุมากไม่รู้หรอก อย่าอย่าแก่เร็วกันแล้วกัน
อ๋อ
ค่อยๆแก่ ถ้าจะค่อยๆแก่ก็ต้องอารมณ์ดีนะ
ครับ
อยู่กับพุทธมนต์รับรอง แก่ช้า
อืม
ไหนๆก็จะแก่อยู่แล้วอะ รีบแก่ไปไหน แต่เวลาไปไหนมันจะช้าหน่อยอะคนแก่
แต่ใจไปแล้วนะ
โอ้โหมันไปถึงแล้วล่ะ
อารมณ์ดีนี่ช่วยรักษา ธาตุขันธ์นะ
ใช่ฮะ ตัวยังไม่เห็นคนที่เขาฝึกจิตนะ ควบคุมจิตได้เนี่ย เคยเจอหลายองค์หลายคนนะ อยู่เป็นหลายร้อยปีนะฮะ หลวงพ่อองค์ที่ท่านเสียไปถามอายุท่านท่านยังไม่รู้เลยอายุท่านเท่าไหร่
อ๋อ
ลืมไปหมดแล้ว
ครับ
เวลาท่านตายท่านก็ไม่ได้เข้าท้องด้วย ท่านเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนร่างเข้าในมนุษย์ที่ตายอะ เปลี่ยนกับคนตายอายุ
อืม
อายุประมาณสามสิบยี่สิบสามสิบนี่นะ
ครับ
ท่านไปซ้อนร่างมันปรับธาตุแล้วก็เปลี่ยนเลยเขา ไม่เข้าท้อง
โอ้
นาน หลายภพชาติ พุทธศาสนาไม่ทำไม่ใช่ธรรมดานะตัวไอ้สวดมนต์เนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะมันเป็นพื้นฐานที่จะต้องไปเรียน คนที่อยากเรียนเรื่องอะไรมันมันไปตามนั้นนะ
อืม
พื้นฐานคือการทำ จิตให้มันอยู่ไง
ครับ
ไม่ให้มันดิ้น เรามาอยู่ที่นี่สักอาทิตย์หนึ่งมันจะดิ้นไหม
โอ้
สวดมนต์สักเจ็ดเวลา ดิ้นไหมตัวดิ้นไหม
สาม สามวันก็เริ่มไปตัวเมืองเชียงดาวแล้ว
นั่นแหละคือดิ้นนั่นแหละ มันมันไม่สงบ
ครับ
มันก็ดิ้นนะมันไม่เพลิน
อ๋อ
บางคนเนี่ยโอ้ ไปโน่นไปนี่
อ๋อเขาบอกว่าเขามีไฟที่เท้าก็เลยมันต้องเดินทางตลอด
มันไม่เกี่ยวหรอกทุก ยิ่งซ้ำเข้าไปนะ ความรู้สึก เนี่ยไฟที่เท้าต้องไปเนี่ยมันก็เลยต้องไปไงตุ
โอ้ อ๋อ ฮะ ต้องย้ายไฟไปไว้ที่ก้น
ใช่
จะได้นั่งอยู่กับที่นะ
ถูกต้องเลย
อืม ครับ เราจำเป็นต้องนึกถึงความตายทุกวันไหมครับหลวงตา
ถ้านึกได้ก็ดีนะตุมันจะได้ไม่ประมาทนะ
ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อไหร่ <laughs> ไม่หายใจก็ตายแล้วล่ะ ไม่ใช่กูต้องตายตอนแก่นะไม่ใช่
ครับ อืม
ที่เขาฝึกจิตจิตฝึกอย่างฝึกว่าอะไรด้วย ฝึกควบคุมมันไง ควบคุมให้มันอยู่ ควบคุมจนกว่าจะเราจะรู้ว่ากำหนด วันตายวันเกิดได้นู่นนะ
รู้วันตาย
ใช่จะตายวันไหนก็ได้ ควบคุมมันได้แล้วไง เกิดจากการเนี้ยมีฐานนะ นะสวดมนต์นี่นะ สวดมนต์ภาวนานี่แหละ มันไม่ใช่ง่ายๆเนี่ยตุมันไม่ใช่ยากนะ มันไม่ยากหรอกแต่มันก็ไม่ง่าย <laughs> ใช่ไหมจะว่า
ครับ อดทนอย่างเดียวนะฝึก
ทนอย่างหลวงหลวงพ่อสอนไว้บอกเองทนอย่างเดียวชาติเนี้ย ทน
ครับ
จำมาไว้ จำไว้เลยว่าต้องทน ทนทำความดีนะไม่ทนทำอะไร
เคล็ดลับความสำเร็จคืออดทน
ใช่ ใช่
อืม
มันไม่มันไม่นานหรอกเพราะว่ามนุษย์ยุคนี้มันร้อยปีกันนะเนี่ย
ครับ
เองก็อยู่ไม่ถึงหรอกร้อยปีอ่ะใช่ไหมล่ะ มีใครอยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่ยกเว้นคนที่อธิษฐานคนที่ฝึกจริงๆอยากอยู่นะ เขาอยากอยู่นานๆสม อยากพิสูจน์ว่ามันจริงไหมเนี่ยเขาก็ฝึกจริงๆจังๆเขาก็อยู่ได้นะ
ครับ
ร้อยสองร้อยปีห้าร้อยปีพันปีอะไรพวกนี้ มันมีเยอะแยะในโลกเนี้ยใครก็จะไปบอกล่ะ บอกก็มีคนเชื่อไหมล่ะ
ครับ
เงินไม่มีเนี่ย